ปะอาวเข้มแข็ง ร่วมแรงลดเสี่ยง เลี่ยงโรคความดันโลหิตสูง ณ บัดนี้ครับ
ก็คือสีส้มก็คือกลุ่มเสี่ยงการเป็นโรคเบาหวาน ต่อไปก็คือระดับอยู่ในระดับกลุ่มเสี่ยงคือ 150 ใช่ไหมคะ ก็จะให้มาหยิบ ป้ายเบาหวานเรื้อรัง แล้วก็จะมีการแนะนำเมนูอาหารทั้งหมด 7 วันค่ะ 7 วันจะ
ถ้าเราระดับเราอยู่ขนาดนี้
นี่ขออนุญาตสอบถามคุณยายบุภานะคะ ว่าวันนี้มีความรู้สึกอย่างไรบ้างที่นักศึกษามาจัดโครงการดีๆแบบนี้
รู้สึกว่าดีใจค่ะ มีความร่วมมือกับพวก นางพยาบาลค่ะ นักศึกษาเนี่ยค่ะ
แล้วเราอยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้อีกไหมคะ
มีอยากให้มีไปเรื่อยๆนะค่ะ ความรู้มันจังสิบ่ขาดห้ามแนวคนแก่ ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณแม
ค่ะ
่
ขออนุญาตนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะกับโครงการที่นักศึกษาจัดในวันนี้ค่ะ
ก็ดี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 เหมือนกัน จะได้มีความรู้เรื่อง ไอ้ความดันโลหิตใช่ไหม
ใช่ค่ะอืมแล้วบรรยากาศในงานเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีนะ
ช่วงนี้ ส
โล่งดี
อืมสถานที่เป็นไงคะสวยงามไหม
โอเคอยู่ ปลอดโปร่งดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ประกายรุ่งวันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะกับโครงการที่เราจัดขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับโครงการวันนี้นะคะก็รู้สึกชื่นชมนักศึกษานะคะเป็นโครงการที่ดีมากเพราะว่า ผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่อยู่ในชุมชนก็จะเป็นผู้ป่วยที่ โรคเรื้อรังเนาะโดยเฉพาะความดันโลหิตสูงตอนนี้ชาวอีสานเราเนี่ยก็เป็นโรคไตกันเยอะแล้วก็ภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่เกิดจากโรคความดันเนี่ยโลหิตสูงก็มากขึ้นเรื่อยๆด้วยการที่มีโครงการดีๆแบบนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นชุมชนให้เขาตระหนักถึงการป้องกันไม่ให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูงด้วยค่ะก็ขอชื่นชมนักศึกษาสำหรับโครงการวันนี้ค่ะ
นักศึกษามีการทำงานเป็นทีมอย่างดีมาก แล้วก็ชาวบ้านที่มาร่วมก็ได้รับทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกสนาน นะคะ
ก็เห็นถึงความร่วมมืออันเนี้ยก็รู้สึกชื่นชมเนาะ ภาพที่ออกมาในวันนี้เรียกว่ามันงดงามนะคะก็ขอให้ลูกๆเนาะได้นำประสบการณ์ที่ได้ในการจัดทำโครงการในวันนี้นำไปใช้ในโอกาสที่ในการทำไม่ว่าจะเป็นโครงการหรือกิจกรรมอะไรที่สามารถที่จะใช้ประสบการณ์ที่ได้จากวันนี้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรากับการทำงานในอนาคตข้างหน้าค่ะ
ค่ะ
ชื่นชมทุกคนค่ะ
ขอบคุณนะคะอาจารย์